โอเคครับอ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ พอดีผมทำวงจรให้ใหม่นะครับ เดี๋ยว อธิบายให้ฟัง นะครับ เปิดขึ้นมาระวังนะ สายจะตึงนะครับ สายจะตึงนะ สายจะตึงนะ ระวังนะ ถ้าเปิดนะครับ เอส ดี card อยู่นี่นะครับ กดดันนะครับ กดดัน มันก็เด้งออกนะครับ แล้วก็เอาไปใส่เพลงนะครับ เพลงที่ใส่จะเป็นรหัส ศูนย์ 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 สี่ ตัว แล้วก็เลขสอง นะ อันนี้นะ ศูนย์ สี่ ตัวแล้วก็เลขสองนะ ก็คือ ศูนย์ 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 สอง จุด เอ็ม พี สาม นั่นเองนะครับ ไฟล์ต้องเป็น เอ็ม พี สาม นะ ในนี้จะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง ไฟล์นะ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง แต่เราใช้ ไฟล์ ศูนย์ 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 สอง พอนะครับ นะ เหตุผลเพราะว่าเราจำไว้ที่ เพลงที่สองนั่นเองนะครับ เราจำไปที่เพลงที่สองนะ นะ เพราะฉะนั้นจะเล่นเฉพาะไฟล์เพลงที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนเพลงก็เปลี่ยนไปที่ไฟล์ที่สองนะครับ นะ ทีนี้มาดูนิดนึงถ้าเกิดว่าสายหลุดนะครับ ขาแรกตรงนี้นะครับ ขาแรกนี้เป็น วี ซี นะครับ เก้าโวลต์นะครับ ผมผมจะให้อะแดปเตอร์ เก้าโวลต์ไปนะครับ เก้าโวลต์นะครับ อีกอันนึงนะครับ เสียบตรงนี้ดูขั้วลบของ C ก็ได้ ก็เป็น ground นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่นี้เองก็แค่ถอดถอดตัวนี้เอาไปใช้งานนะครับ นะคราวนี้เนี่ยสายมันจะตึงนิดนึงเวลาแกะก็ต้องระวังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดนะแค่นี้เองก็ไม่มีอะไร พอเสียบปลั๊กปุ๊บก็ทำงานเลยนะครับ ปลั๊กที่ว่านี้ก็คือใช้อะแดปเตอร์ เก้าโวลต์นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ นะแต่ขออนุญาตนิดนึงสายมันตึงนะ อ่ะเดี๋ยวดู ได้แค่นี้อ่ะเสียบเข้าไปก็จะทำงานเลย
เหมือนปีศาจเลย เฮ้ยกระโปรงสวย
อ้าว สายเลยดีอ่ะมาละ
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
สายน่าจะหลุด
และวัดอุณหภูมิก่อนเข้ารับบริการค่ะ
อ่ะมันก็เล่นไปเรื่อยๆ
กรุณาสวมหน้ากากอนามัย ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และวัดอุณหภูมิก่อนเข้ารับบริการค่ะ กรุณาสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือและ
มันจะเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ามันจะเล่นวนไปเรื่อยนะครับ โอเคนะ เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะแพ็คใส่แล้วนะครับ วงจรตัวนี้วงจรใหม่นะ วงจรเก่ามันเป็นแผงรีเลย์ คราวนี้ถ้าใช้งานไปนานๆเนี่ย ผม ไม่แน่ใจว่าจะได้นานขนาดไหน เพราะรีเลย์มันใช้ได้ประมาณสักพันหนนะมั้งพันหรือสองพันหน ก็เลยแก้วงจรให้ใหม่เลยนะครับ